สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องกำลังย่างไปซื้อของแถวบ้าน อันนี้บรรยากาศตอนเช้า เช้านะตอนนี้ก็ประมาณแปดโมง เดินนะคะ เดิน ว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ แต่จะว่าไกลก็ไม่ไกลขนาดนั้นนะ แถวบ้าน เมื่อเช้านี้ฝนน่าจะตกนะ เพราะว่าถนนนี่เปียก เมื่อวานนี้นี่เสียงกบร้อง ทุกทิศทุกทางเลย แต่พอมาวันนี้เสียงกบเสียงเขียดนี่ไม่ค่อยได้ยินแล้ว สงสัยเมื่อวานนี้กบเขียดน่าจะตื่นน้ำฝนเนาะลงใหม่ หมา หมา <laughs> เดินผ่านเฉยๆก็ยังมามองหน้ากันด้วยเห็นเป็นหมู่บ้านแบบนี้นี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ยังมีห้องให้เช่านะ เพิ่นทำเป็นล็อกเป็นล็อก อันนี้เป็นถนนหมู่บ้านนะคะ <laughs> ถนนดี
นั่นยัง
<laughs> ถ่ายคลิปค่ะ <laughs> เดินมา ก็เจอคนในหมู่บ้าน โอ้ <laughs> ซิ่งมาสั่น แต่แต่ว่าน้องไม่รู้จักนะ เออ เพิ่งเจอเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยอยู่ใกล้บ้านเท่าไหร่นะ แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้ รับวิตามินดีเต็มเต็ม โอ้ เสียงน้ำไหล นั่นน่ะแล้วมันเป็นคลองน้ำ อยู่ฝั่งนั้นนะ หนูได้ยินเสียงน้ำไหล จอ เดี๋ยวเรามาถามร้าน ร้านใกล้ๆนี่ก่อนดีกว่า แถวบ้านนี่ก็มีสองสามร้านนะที่ที่ว่าขายอาหารแบบผักมี่ซี่ซอม มะเขือเทศมะพริกอย่างเงี้ย ถามร้านนี้ก่อนนะคะ มีหมักเลนบ่ยาย
บ่จ้า
หมด <laughs>
หมด อีกร้านข้างหน้าพุ่นละ
ค่ะ ร้านเพิ่นบ่มีเนาะ เอ่อ มีอยู่สิ่งที่เราต้องการนะแต่ว่าบ่ครบ ไปซื้อร้านเดียวให้ครบเลยซะ ร้านแปลงรถนะคะ โอ้โห รถนี้ออกแบบได้เก๋มากทุกคน รถคันนี้ดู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  เป็นจักรยานนะ ดูพวงมาลัยสิ <laughs> พอได้เดิน เดินไปเดินมานี่ก็เห็นอหย่างแปลกตาเนาะ ถนนเส้นนี้นี่กว้างกว้าง เห็นไหม เห็นไหม ถนน ถนนดีนะ เดินมาอีกนิดนึง ข้ามทางดีกว่า โอ้ย ต้นหมากยมต้นนี้ มันกำลังเป็นดอกเนาะ บักหลายๆหนึ่งคือสิดกขนาด เอาหมาเห่า ซื้อ ซื้อมักเลนหน่อยค่ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนนะคะ เป็นร้อย มีมักถั่วบ่ ถั่ว ทางนี้ โอ้ ของที่เราต้องการถั่วค่ะ นี่เลย มัดหนึ่ง
เห็นเขาติดมา
ค่ะ แล้วเราเดินอ้อมดีกว่า ไม่ได้กลับทางเดิมนะ <laughs> เดี๋ยวน้องพาเดินอ้อม เดินอ้อม มันจะไกลกว่าเส้นทางที่เราเดินมานิดนึง อ๋อ มีคนมารวมตัวที่ศาลากลางหมู่บ้านด้วย เพิ่นทำอะไรกันเนาะ ศาลาประชาคม ซาวข้าวสาร นี่นะคะ เรา เรามาอีกทางหนึ่งเราก็จะเดินผ่านศาลา เอ๊ะ น้องไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ พอเราเดินผ่าน <laughs> และอีกอย่างน้องไม่รู้จักใครเลย <laughs> น้องก็ไม่กล้าเข้าไป เห็นเพื่อนทำหมักเบงนะ เห็นผู้เฒ่าเพื่อนนั่งรวมตัวกัน หกเจ็ดคนทำหมักเบงอยู่ อันนี้ อันนั้นเป็นศาลากลางหมู่บ้าน ส่วนเดินมานี่หน่อย อันนี้เป็นลาน ลานตากข้าว ลานตากข้าวของหมู่บ้าน บ้านข้าวสาร ส่งมาบ้านข้าวสารนะ ดูสิลานตากข้าวกว้างกว้างเดินมาตรงนี้ ตกไก่ สงสัยไก่ตัวนี้กำลังจะออกไข่แล้ว หัวก็จะยุ่งๆฟูๆหน่อยเด้อ เป็นทรงนะ อันนี้ เดินเดินเดิน <laughs> ยิ้มใส่เฮ้าอีกเว้ย <laughs> โอ้โห หมาตัวนี้ <laughs> แบตหมดยังคะ ยังไม่หมดนี่นา ดูหมานะคะ ดูน้องหมา ดูน้องหมาอื้อ เดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำสักหน่อย โอ้ยเดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำสักหน่อย ซื้อ ซื้อน้ำตาล น้ำตาลพร้าว เป็นเครื่องดื่ม ขอบคุณค่ะ บาย เดินกลับบ้านต่อ <laughs> พอเดินแบบนี้ก็ เรียกเหงื่อได้ดีอยู่ เดินไปเดินมาก็ ซื้อของครบแล้วเดินกลับบ้าน ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
หมู่บ้านที่น้องอยู่ก็จะมีบ้านอยู่ห่างๆกันนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะยังเป็นทุ่งนา เป็นไร่นาอยู่ และอีกอย่างคนในหมู่บ้านนี่ก็จะรู้จักกันหมดเลย จะเป็นเครือญาติอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ไม่ห่างจากตัวเมืองอุดร และเส้นทางที่เข้ามาก็ ทางดีนะคะ
เนี่ยตรงนี้นะคะที่น้องบอกก่อนหน้านี้ว่าเป็นห้องเช่า น่าจะเป็นห้องเช่านะ ดูสิ เป็นล็อกเป็นล็อกไว้อยู่ นี่นะคะ เนี่ย เห็นแค่ตรงนี้แหละ จุดเดียวที่ว่าอยู่ใกล้บ้าน เดินไปเดินมาถึงบ้านแล้วค่ะ เนี่ยไปซื้อของ ก็ได้เครื่องดื่มมาสองอย่าง แล้วก็ได้ มักเล่นได้มะขามแล้วก็ถั่ว อันนี้ก็คือ จะมาทำอาหารนะ ตำถั่ว <laughs> เดาไม่ยากเลย เดี๋ยวคลิปนี้น้องขอปิดคลิปก่อนนะคะ ตอนนี้เดินถึงบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย